สวัสดีครับ ท่านที่สนใจใช้รถไฟฟ้าทุกท่านนะครับ วันนี้ที่จะนำเสนอก็คือในเรื่องของการนำรถไปชาร์จที่สถานีชาร์จนะครับ วันนี้เราชาร์จอยู่ที่ พี ที ที อี วี Station Plus นะครับ เมื่อมาถึงสถานีนะครับ สิ่งที่ต้องสังเกตก็คือขั้นตอนการชาร์จนะครับ จะสังเกตว่ามีป้ายแสดงขั้นตอนการชาร์จไว้ชัดเจนเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เราเอานะครับหัว ซี เอส Type ทู เนี่ยนะครับไปเสียบที่รถของเราให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับ เป็นลำดับแรกนะครับ เมื่อเราทำการเสียบหัวเรียบร้อยแล้วก็เปิดแอปนะครับ อี วี Station Plus ซึ่งตรงนี้เราต้องลงทะเบียนให้เสร็จก่อน หลังจากนั้นนะครับก็เปิดนะครับแอปแล้วก็เอาไปสแกนนะครับที่หัวที่เราดึงมาเสียบไว้ที่รถนะครับ เมื่อเราสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแอปก็จะขึ้นบอกว่าให้เราเริ่มชาร์จได้เลย เรากดเริ่มชาร์จเลยครับผม เมื่อเริ่มชาร์จนะครับโปรแกรมจะทำการติดต่อกับตัวรถนะครับ ขณะนี้ก็จะแสดงในเรื่องของกำลังไฟที่ชาร์จ เปอร์เซ็นต์แบตที่ชาร์จนะครับ รวมทั้งจำนวนเงินด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ที่ผมมาชาร์จเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์ ซึ่งเป็นช่วง off peak นะครับ ราคาต่อหน่วยของ พี ที ที อี วี Station ก็อยู่ที่ หก บาทนะครับ ซึ่งก็ราคาก็กำลังเหมาะเลย หลังจากนั้นเมื่อเราชาร์จใกล้ๆเต็มนะครับ พอใจเมื่อไหร่เราก็กดนะครับสไลด์นะครับเพื่อสิ้นสุดการชาร์จนะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยนะครับนะเอาหัวชาร์จออกจากตัวรถนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมวลผลคิดเงินแค่นี้เองครับ